อันดับแรกเลยต้องขอบคุณกพ.ก่อนนะครับที่ทางสำนักงานกพ.ได้จัดหลักสูตรดีๆแบบนี้ให้กับนักเรียนทุนรัฐบาลทุกคน
รู้สึกว่าเป็นงานสัมมนาอบรมที่ดีมากๆค่ะ
ได้ความรู้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะมารู้อีกทีคือพอปิดคอร์สแล้วก็อยู่ๆเราก็ได้รู้จักตัวเองมากขึ้น
ที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Self-Awareness อันนี้ก็ช่วยให้ได้ตระหนักรู้ว่าจริงๆตัวเองอ่ะมีนิสัยแบบไหนเป็น type ไหนทำให้ผมรู้ว่ายังขาดการพัฒนาด้านไหน ซึ่งบริษัทก็ได้ช่วยแปลผล test ออกมาได้ค่อนข้างดีมาก
สำหรับ Stress Relief วันนี้คือเป็นโปรแกรมที่ชอบและประทับใจมากๆ
ส่วนของวันที่3นะคะก็คือดีมากเพราะว่าหลังจากที่เราเนี่ยเรียนรู้ด้านจิตใจไปแล้วเราก็ต้องเรียนในเรื่องร่างกายของเราด้วย อย่างเช่นว่าการออกกำลังกายเกิดเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยเราก็พร้อมที่จะไปเรียนต่อได้ดีขึ้นซึ่ง
ในส่วนของวันสุดท้ายก็คือผมชอบมากเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนการกินแล้วก็การออกกำลังกายที่เหมาะสม
ต้องขอขอบคุณทั้งทาง M.I.S.S.CONSULT แล้วก็สำนักงานกพ.นะคะที่จัดอบรมนี้ให้ เพราะว่าเห็นได้ชัดเลยว่าทางกพ.เองเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญอย่างมากกับทางสุขภาพกาย สุขภาพจิต แล้วก็การผลักดันศักยภาพตนเองนะคะให้สามารถทำงานแล้วก็ไปเรียนแล้วก็กลับมาเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติได้ดียิ่งขึ้น
ก็แบบประเมินนี่ก็เท่าที่ผมทำดูนี่ก็มีการถามคำถามในหลายด้าน ซึ่งมีประโยชน์ตรงที่ทำให้เราได้รับรู้นิสัยของเรา ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวมาก่อน
ดีใจมากครับเพราะเป็นประสบการณ์ใหม่ที่แบบได้ค้นพบตัวเองว่าตัวเองเป็นคนลักษณะยังไง
แล้วก็ไม่ใช่แค่รู้จักตัวเองครับทางสถาบันก็มันมีวิธีที่ทำให้เราได้เข้าใกล้ศูนย์กลางของความเป็นทุก type ของลักษณะของคนนะครับได้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ครับ
ได้รับมากเกินกว่าที่คาดหวังได้เจอเพื่อนๆน้องๆที่เป็นทุนอื่นด้วยค่ะได้มาเจอกันในวันนี้ได้ใช้เวลาร่วมกันแค่วันเดียวก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกถึงความสัมพันธ์อันดีที่จะเกิดขึ้นในวันต่อๆไปด้วยอะค่ะ
เราได้รับโอกาสในการไปศึกษาต่อยังไงก็ตามครับการพัฒนาในการพัฒนาคนนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่ควรพัฒนา
รู้สึกว่าเป็นงานสัมมนาอบรมที่ดีมากๆค่ะได้รู้จัก type ของคนแต่ละประเภทว่าเป็นคนประเภทไหน พอเราทราบแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้เรียนรู้วิธีการที่จะสื่อสารกับคนแต่ละประเภทสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันการทำงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ก็ความประทับใจนะครับตั้งแต่วันแรกเลยนะครับที่กพ.จัดนะครับได้รับเกียรตินะครับจากท่านผอ.นะครับที่มาเปิดนะครับวิธีการเปิดที่แบบเป็นแบบใหม่นะครับได้เห็นนะครับกระบวนการแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆด้วยนะครับตั้งแต่ session แรกเลยนะครับในช่วงพิธีเปิดเลย
ทั้ง2วันนะคะเรื่อง Self-Awareness แล้วก็เรื่อง Stress Relief อะค่ะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
ก็ขอขอบคุณสำนักงานกพ.ครับที่ได้จัด session ดีๆทั้ง 3 วันที่ผ่านมานี้เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดไม่ได้มาอบรมครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้โน้ตฮาวต่างๆ ในการ leading ตัวเอง หรือ leading ทีมหรือ leading องค์กร หรือแม้กระทั่งการทำงานร่วมกับคนอื่น
การอบรมครั้งนี้มันแตกต่างจากการอบรมอื่น ๆ ที่ผ่านมา การอบรมครั้งนี้เป็นเหมือนเป็นการที่จะมาปรับพฤติกรรม นิสัยรวมถึงความเป็นอยู่ในอนาคตที่เราจะต้องไปเผชิญในข้างหน้า
วันแรกรู้สึกดีใจมากที่ว่าท่านผอ.เขามาแชร์ประสบการณ์นะคะ มีจุดหนึ่งที่ท่านผอ.พูดว่าอยากปรับเปลี่ยนจากการเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนักเรียนทุนนะคะ เป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่อะค่ะทำให้รู้สึกว่าเขาสนใจแล้วก็ใส่ใจกับสิ่งที่เขาจะทำให้กับเรามากยิ่งขึ้นค่ะ วันสุดท้ายก็มีเอาโปสการ์ดมาให้ด้วย ซึ่งรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ